เงินเฟ้อสหรัฐพุ่งไม่หยุด ตัวเลขเศรษฐกิจจีนยังคงอ่อนแอ ญี่ปุ่นเตรียมเข้าสู่ recession สัปดาห์นี้มีอะไรอีก ติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by BeautyInvestor นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในแดนลบกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยตลาดเนี่ยยังคงกังวลหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ การประกาศล็อกดาวน์หลายพื้นที่ในประเทศจีนเพื่อสกัดกั้นโควิด สิบเก้า และสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนยังไม่จบสิ้นค่ะทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างดัชนี S and P ห้าร้อย ติดลบ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวลง สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยตลาดได้แรง rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ หลังจากที่ประธานเฟดหรือว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยออกมาย้ำว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สอง ครั้งนั้นเพียงพอแล้วในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งได้ช่วยคลายความวิตกกังวลของตลาดได้บ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกว่าตลาดเนี่ยคาดว่าเฟดเนี่ยจำเป็นต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอาจทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า recession นะคะ หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองค่ะ เนื่องจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะสำหรับดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นะคะ มีการปรับตัวขึ้นมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน เมื่อเปรียบเทียบเป็นรายปีสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ แปดจุดหนึ่ง แต่ต่ำกว่าระดับ แปดจุดห้า ในเดือนก่อนหน้านะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยทีเดียว ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า Core ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งก็ไม่นับรวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเมื่อเปรียบเทียบเป็นรายปีค่ะ ซึ่งก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ต่ำกว่าระดับที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม หนึ่งเก้าแปดสอง ค่ะขณะที่ถ้าเราไปดู Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group เราก็จะเห็นว่าในขณะนี้นะคะ นักลงทุนเนี่ยได้ให้น้ำหนัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างน้อย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุม สอง ครั้งถัดไป หลังจากที่เฟดเนี่ยเพิ่งจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ห้าสิบ basis point นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งใหญ่ที่สุดนะคะ ในรอบกว่า ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน เมื่อเปรียบเทียบเป็นรายเดือน สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์นะคะ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ขณะที่ตัวเลขของผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน รายสู่ระดับ สองแสน กับ สามพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ที่ระดับ หนึ่งแสนเก ก้าหมื่นห้าพัน รายค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆคะเราข้ามมาฝั่งตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะคะ อย่าง Euro Stoxx ห้าสิบ นะคะ มีการปรับตัวขึ้นมา สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยตลาดยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่ประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวค่ะ และมีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาของนักลงทุนในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ ประกอบกับทาง อี ยู ยังไม่ได้ห้ามประเทศสมาชิกนำเข้าพลังงานของรัสเซียแบบเบ็ดเสร็จนะคะ โดยยังอนุญาตให้ประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถซื้อพลังงานจากรัสเซียผ่านประเทศที่สามได้อยู่นั่นเองค่ะทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ ดัชนี China เอ ห้าสิบ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ห่างเสียงปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นิกเกอินะคะก็มีการปรับตัวลงเช่นเดียวกันค่ะ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และ Set Index บ้านเรานะคะ ติดลบ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับ sentiment เชิงลบจากฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยกังวลว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งก็กดดันให้เฟดเนี่ยต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย และจากการที่จีนเนี่ยยืนยันว่าจะใช้มาตรการโควิด zero อย่างเข้มงวดต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะตลาดหุ้นจีนยังพอที่จะได้รับแรงหนุนเข้ามาบ้างจากการที่หน่วยงานของรัฐบาลจีนยังคงให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนต่อไปค่ะขณะที่เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้นะคะก็ประกาศเจตนารมณ์ในการบรรลุเป้าหมายโควิด zero ในพื้นที่รอบนอกเขตกักตัวให้ได้ภายในเดือนนี้ค่ะนอกจากนี้รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะของจีนก็เริ่มชะลอตัวลงเช่นเดียวกันนอกจากนี้ค่ะอีกแรงหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนก็คือว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะคะออกมาส่งสัญญาณว่ากำลังพิจารณายกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนอีกด้วยนะคะซึ่งก็น่าจะช่วยลดแรงกดดันต่อเงินเฟ้อของทั่วโลกได้นั่นเองค่ะขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนออกมาต้องบอกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะโดยยอดส่งออกของจีนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเพียง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเมื่อเปรียบเทียบเป็นรายปีค่ะซึ่งเป็นการขยายตัวในอัตราที่ต่ำนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ แล้วก็ชะลอตัวลงอย่างมากจากเดือนมีนาคมนะคะที่มีการขยายตัวถึง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตัวเลขนำเข้าบ้างค่ะค่อนข้างทรงตัวนะเดือนเมษายนนะคะหลังจากที่ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมค่ะแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะว่าจะหดตัวที่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะโดยทำให้จีนเนี่ยมียอดเกินดุลการค้าในเดือนเมษายนที่ ห้าจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา มากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ ห้าจุดศูนย์หกห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาและสูงกว่าเดือนมีนาคมซึ่งจีนเนี่ยมียอดเกินดุลนะคะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะนอกจากนี้ตลาดหุ้นเอเชียยังคงมีข่าวดีจากทางประเทศเวียดนามกันอีกด้วยนะคะหลังจากที่สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเวียดนามเตรียมยกเลิกข้อกำหนดการตรวจโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะโดยเวียดนามเนี่ยได้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนแล้วนะคะกว่า ส องร้อยสิบหกจุดห้า ล้านโดส และมีประชาชนฉีดวัคซีนนะคะโควิด สิบเก้า อย่างน้อยเนี่ยสองโดสค่ะ เกือบ หกสิบแปดจุดเจ็ด ล้านคนค่ะมาทางฝั่งน้ำมันแล้วก็ทองคำกันบ้างนะคะ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสหรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันทั่วโลกจะเผชิญภาวะตึงตัวนะคะ หลังจากที่ยูเครนเนี่ยมีการปิดเส้นทางหลักในการขนส่งพลังงานไปยังยุโรปค่ะ อย่างไรก็ดีในฝากฝั่งอุปสงค์นะคะ ก็ยังคงถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการที่จีนมีการล็อกดาวน์อยู่นั่นเองค่ะขณะที่ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลง สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยถูกกดดันจากการที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการแข็งค่านะคะ รวมทั้งความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าในช่วงกลางสัปดาห์นะคะ ต้องบอกว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างนะ หลังจากอัตราเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะ เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยสามารถใช้เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้นั่นเองค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ ต้องบอกว่าไฮไลท์หลักเนี่ยจะข้ามมาอยู่ฝั่งที่ยุโรปนะคะ หลังจากที่จะมีการประกาศอัตราเงินเฟ้อในเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งออกมาสูงมากๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่ประเด็นหลักก็คือว่าจะออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือเปล่าค่ะ รวมถึงจะออกมาสูงกว่าเดือนก่อนหน้าหรือไม่ ซึ่งตัวเลขนี้จะส่งผลต่อท่าทีของทาง อี ซี บี เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ค่ะฝั่งจีนเนี่ยยังต้องติดตามนะคะตัวเลข Industrial Production อีกด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการที่จีนมีการล็อกดาวน์อยู่นะคะ รวมถึงจะมีการประกาศดอกเบี้ย Loan Prime Rate อีกด้วยค่ะ ซึ่งนิกกี้เนี่ยก็คาดว่าจีนเนี่ยถึงเวลาแล้วนะที่ต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมแล้วค่ะ ส่วนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งตลาดคาดว่าจะออกมาติดลบนะคะทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีโอกาสเกิด recession ตามสหรัฐอเมริกาไปติดๆเลยละค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ